สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง วันนี้มาพบกับครูน้ำเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะ ครูน้ำจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรสามหมู่นะคะ อักษรสามหมู่มันคืออะไรเอ่ย บางคนก็เคยได้ยินมาแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่เคยได้ยินมานะคะ วันนี้คุณครูน้ำจะมาสอนให้เรารู้จักเกี่ยวกับอักษรสามหมู่นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ อ่า อักษรสามหมู่นะคะ อักษรสามหมู่ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไตรยางศ์ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่นะคะ ส่วนใหญ่คนจะนิยมพูดว่าไตรยางศ์ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่นะคะ มาดูความหมายของคำว่าไตรยางศ์นะคะ อ่า ไตรยางศ์ มาดูความหมายของคำว่าไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์มีรากฐานมาจากคำว่าไตร ไตรคือสามนะคะ และก็องค์ องค์ก็คือส่วนหรือด้าน ดังนั้นไตรยางศ์จึงแปลรวมกันได้ว่าสามส่วนนะคะ เราจึงใช้เป็นชื่ออักษรสามหมู่นะคะ ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง และก็อักษรต่ำนะคะ อ่ะ เรารู้แล้วนะคะ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่ ได้แก่อะไรบ้างคะ อักษรอะไรบ้างคะ อ่ะ พูดตามครูน้ำนะคะ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่ อ่ะ พูดนะคะ ไตรยางศ์อักษรสามหมู่ ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนะคะ วันนี้ครูน้ำจะเรียนเรื่องอักษรสูงก่อนนะคะ เราไปดูเลยค่ะ ว่าอักษรสูงคืออะไร เด็กๆเห็นไหมคะ ที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์ของตัวเอง ที่สไลด์โชว์นะคะ อักษรสูง เด็กๆพูดตามครูน้ำนะคะ อักษรสูง มีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด ตัว พูดตามนะคะ มีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ขอไข่ พูดตามนะคะ ขอขวด ชอฉิ่ง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ อ่ะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะอ่ะถ้ายังจำกันยังไม่ได้อ่ะท่องตามครูน้ำใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ ตั้งใจนะคะอ่ะ เริ่มเลยนะคะ ท่องตามนะคะลูกนะ อักษรสูง อ่ะพูดตามค่ะ อักษรสูง มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอฉิ่ง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ อ่ะ พอจะจำกันได้ไหมคะ อ่ะ แล้วครูน้ำก็จะมี วิธีการท่องจำอักษรสูงนะคะ อ่ะ เด็กๆฟังนะคะ ที่เขานิยม ท่องจำอักษรสูง เขาจะท่องว่า ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน นะคะ เอาใหม่นะคะ การท่องจำอักษรสูง จะท่องว่า ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อ่ะ ผีคืออะไร ผีก็แทนตัวผอผึ้ง ฝาก ก็คือ แทนตัวฝอฝา อ่ะ เก่งมากค่ะ ถุง ก็คือแทนตัว ถอฐาน และถอถุง ต่อไปนะคะ ข้าว แทนตัว ขอไข่ และขอขวด อ่ะ เก่งมากค่ะ สาร แทนตัว สอศาลา สอฤาษี สอเสือ อ่ะ เก่งมากค่ะ ให้แทนตัวหอหีบ และสุดท้าย ฉัน แทนตัวอะไรคะ ชอฉิ่ง อ่ะ เก่งมากค่ะ อ่ะ เด็กๆท่องจำตามครูน้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน การท่องจำอักษรสูงนะคะอ่ะเด็กๆท่องพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะอ่ะหนึ่ง สอง สาม ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ต่อไปนะคะ ต่อไปให้เด็กๆนำสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วเขียน อักษรสูงที่คุณครูน้ำเขียนขึ้นที่โชว์บนสไลด์นะคะ ให้เด็กๆลอกตามลงในสมุดนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนอักษรสูงลงในสมุด ตรงนี้นะคะ อันดับแรกเราก็ต้องเขียนอะไรก่อนลูก เขียนวันที่เก่งมากค่ะ วันที่นะคะ เขียนมาเลยค่ะ แล้วก็เขียนอักษรสูงนะคะ ลอกเหมือนครูน้ำลงมาเลยค่ะ อักษรสูงของเราก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด ตัว ตามที่เราได้ท่องกันมาเมื่อกี้นะคะ ครูน้ำจะให้เวลาเรา จดลงในสมุด ลอกลงในสมุด ห้า นาที เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ คุณครูก็จะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ อ่า เด็กๆเสร็จหรือยังคะ เสร็จกันหรือยัง อ่า มีบางคนก็อาจจะเสร็จแล้ว บางคนก็ยังไม่เสร็จนะคะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะคะ อ่า จดไปแล้วก็ท่องไปด้วยนะคะลูกนะ เราจะได้ท่องจำให้มันได้ว่าอักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ตัวอะไรบ้างนะคะ อ่ะ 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 หมดเวลานะคะ อ่ะ ครูน้ำจะสั่งการบ้านแล้วนะคะลูก อ่ะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการท่องอักษรสูง แล้วส่งลงในกลุ่มชั้นป หนึ่งทับสาม เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ตัวอย่างการอัดคลิปวิดีโอนะคะ ครูน้ำจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพเนพนานนท์ วันนี้จะมาท่องอักษรสูง อักษรสูงมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอถุง ถอฐาน ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ การท่องอักษรสูง เด็กๆท่องเสร็จให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปส่งลงในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูน้ำก็ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ